น้ำเหนือ น้องน้ำเหนือครับ
ตากล้องนักเซฟ
นี่นี่นี่ยังนี่ไม่ต้องมาทอปอดเลย พ่อแม่แม่ดีกว่า แม่แม่ คุณแม่ แม่แม่โอ้ยยังดี ผมผมแม่ล่วง คุณแม่ อ่า หาเต้ คุณแม่ครับเออแม่เนาะคุณแม่กะ คุณแม่ครับ คุณแม่คุณแม่ครับอีกอะ ทีบทำไมเขาต้องทีบแม่แม่คุณแม่คุณแม่ หืม หืม หืม